อาญาสวรรค์ บทที่หกสิบเอ็ด ขวัญยี่หวา เผ่าพงพงศธรอุทานชื่อของเด็กสาวออกมาด้วยเสียงแหบพร่าใบหน้าของเขาขาวซีดดวงตาฉายประกายแห่งความปวดร้าวอย่างรุนแรง โปรดคิดว่าขวัญยี่หวาเป็นน้องสาวของคุณเผ่าพงเถิดค่ะ ยังมีผู้หญิงอีกมากมายที่ดีกว่าขวัญยี่หวาที่คุณเผ่าพงสนใจ ลืมขวัญยี่หวาคนนั้นเสียและคิดถึงแต่ขวัญยี่หวาคนที่เป็นน้องสาวของคุณ หมายความว่าผม เป็นพี่ชายคนเดียวที่ขวัญยี่หวารักและนับถือค่ะ เธอกล่าวต่ออย่างอ่อนหวานก่อนที่เขาจะพูดจบประโยค ผมมาช้าไปใช่ไหม เออ ครั้งนี้เด็กสาวอึกอักหากยี่หวาไม่บอกผมผมก็คงมีกังวลและเกิดความหวังเผ่าพงพูดเสียงแผ่วคำพูดของเขาทำให้ขวัญยี่หวารับคำด้วยเสียงเบาแสนเบาว่า ค่ะ ในฐานะที่ผมเป็นพี่ชายของคุณยี่หวาคงไม่ปิดบัง เขาเขาผู้โชคดีเป็นใคร จำเป็นด้วยหรือคะที่พี่ชายของยี่หวาจะต้องทราบว่าเขาเป็นใคร เธอย้อนถามจำเป็นครับ ถ้ายี่หวาบอกพี่ชายของยี่หวาสัญญาได้ไหมคะว่าจะเก็บไว้เป็นความลับไม่แพร่งพรายให้ใครทราบ เด็กสาวขอคำมั่นสัญญาซึ่งเผ่าพงได้รับคำด้วยความอยากรู้ ครับผมสัญญา ยี่หวาขอบคุณค่ะ ระหว่างที่ขวัญยี่หวากับเผ่าพงสนทนากันอยู่ในห้องรับแขกนี้คนทั้งสองไม่มีโอกาสล่วงรู้ว่าการสนทนาของตนได้มีบุคคลอีกผู้หนึ่งแอบฟังอยู่อย่างสนใจโดยไม่มีผู้ใดสังเกตเห็นเพราะเขาได้ยืนแนบหูอยู่กับข้างฝาห้องรับแขกตรงมุมด้านซ้ายซึ่งแสงไฟที่ระเบียงเรือนด้านหน้าสาดไปไม่ทั่วถึงขณะที่ยืนแอบฟังอยู่นี้เขาได้ลอบถอนใจออกมาอย่างโล่งอกเมื่อได้ยินขวัญยี่หวาปฏิเสธความรักของเผ่าพงอย่างนุ่มนวลและต่อมาพอล่วงรู้ว่าการปฏิเสธของขวัญยี่หวาเนื่องมาจากหัวใจของเธอไม่มีอิสระ หัวใจของเขาก็ต้องเต้นระทึกจนหวั่นเกรงว่าจะมีผู้ใดมาได้ยินเข้า เมื่อคอยตะแคงหูฟังคำตอบของขวัญยี่หวาอย่างกระวนกระวายใจไม่แพ้เผ่าพง อาใครคือสุภาพบุรุษผู้โชคดี ที่จะได้เป็นเจ้าของหัวใจและความรักของขวัญยี่หวาพิทยายุทธถ้าเช่นนั้น ยี่หวาโปรดบอกผมเถิดเขาเป็นใคร เผ่าพงเอ่ยเตือนเมื่อเห็นเด็กสาวเงียบงันไป ยี่ ยี่หวาขอตัวไม่กล่าวชื่อของคนผู้นั้นค่ะยี่หวาบอกคุณเผ่าพงได้แต่เพียงว่าเขาเป็นคนที่คุณรู้จักดี เด็กสาวตอบเสียงเบาแผ่วเขาเป็นผู้ที่ผมรู้จักดีเผ่าพงทวนถาม ถูกแล้วค่ะ แม้ขวัญยี่หวาจะไม่เอ่ยออกชื่อผู้ที่เธอรักชายหนุ่มผู้ที่แอบยืนอยู่ภายนอกก็มีใบหน้าซีดเผือดเมื่อมั่นใจว่าต้องไม่ใช่เขาเพราะเขาไม่รู้จักคุ้นเคยกับเผ่าพงเขารู้จักแต่ว่าชายหนุ่มที่กำลังสนทนาอยู่กับขวัญยี่หวาขณะนี้เป็นพงศธรผู้หนึ่งซึ่งในวินาทีต่อมาเขาก็มีความรู้สึกประหนึ่งว่าปราสาทที่เขาสร้างไว้อย่างงดงามได้ถูกทำลายลงอย่างย่อยยับปราศจากชิ้นดีเพราะถ้อยคำสนทนาที่เขาได้ยินต่อไปว่า ขวัญยี่หวาคุณกำลังจะให้ผมเข้าใจว่าคุณรักอาโพธคุณรักอาโพธใช่ไหม เงียบไม่มีเสียงตอบจากขวัญยี่หวาฉะนั้นเสียงของเผ่าพงจึงดังขึ้นอีกว่า คุณนิ่งคุณไม่ปฏิเสธหมายความว่าผมเข้าใจถูกต้องแล้วอย่างนั้นหรือ ค่ะ เด็กสาวรีบรับคำเบาแสนเบาแต่ชายหนุ่มทั้งสองได้ยินกึกก้องกัมปนาท ขวัญยี่หวารักคุณโพธ ชายหนุ่มผู้ยืนหลบอยู่ตรงเงามืดพึมพำในลำคอและก่อนที่ผู้ใดจะรู้เห็นว่าเขาเป็นแขกมาเยือนเขาก็รีบผลุนพลันออกไปจากบ้านของคุณชื่นชมอย่างเงียบเชียบดุจตอนมา ดังนี้ก็เพราะหลังจากที่เปิดประตูรั้วให้เผ่าพงแล้วเด็กดำได้ลืมปิดไว้ตามเดิมนั่นเอง เรืองชัยวงโรจน์ขยับกายลุกขึ้นนั่งพลางดูกิริยาที่เดินเข้ามาทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ ตัวที่อยู่ตรงกันข้ามกับเขาของวงโรจน์ผู้เป็นน้องชายอย่างแปลกใจสงสัยเพราะนอกจากเรืองยศจะมีกิริยาท่าทางซึมเศร้าหงอยเหงาแล้วสีหน้าและแววตาของเขายังเต็มไปด้วยความหม่นหมอง หมดความสุขยังไม่เคยเป็นมาก่อน ดังนั้นพอเรืองยศทรุดตัวลงนั่งเรียบร้อยแล้วเขาจึงได้ถามขึ้นว่า แกไปไหนมาน่ะเรือง แทนที่จะตอบคำถามของพี่ชายเรืองยศกลับอัดบุหรี่แรงๆแล้วก็พูดเสียงขื่นๆว่า เดี๋ยวนี้ผมรู้แล้วครับพี่เรืองว่าพิษสงของความผิดหวังในความรักมันเป็นยังไง เอ๊ะแกหมายความว่ายังไงเรือง เรืองชัยรีบซักถามพร้อมกับขยับกายตั้งตรงรอฟังคำตอบอย่างสนใจ เรืองยศสบตาพี่ชายของเขานิดหนึ่งพร้อมกับฝืนยิ้มคล้ายเยาะหยันตนเอง หมายหมายความว่าความหวังของผมที่เกี่ยวกับขวัญยี่หวาได้สูญสลายลงแล้ว เสียงเขาแหบเครือ แกไปหาคุณขวัญยี่หวามาหรือเรืองชัยถามอีกเขาเกือบจะระงับความสนใจไว้ไม่อยู่ ครับ แกขอความรักเธอและถูกปฏิเสธอย่างนั้นหรือ เปล่าครับ งั้นแกรู้ได้ยังไงว่าแกหมดหวังในตัวของคุณขวัญยี่หวา วงโรจน์ผู้พี่แปลกใจ ผม ผมแอบได้ยินขวัญยี่หวาพูดกับคุณเผ่าพง เผ่าพงพงศธรนะหรือ ครับ ดวงตาของเริงชัยเป็นประกายวูบวาบขึ้นแวบหนึ่งเมื่อได้ยินน้องชายตอบรับพร้อมกันนี้ความริษยาหวงแหนก็แผ่ซ่านไปทั่วหัวใจโฉดชั่วของเขา คุณขวัญยี่หวารักกับนายเผ่าพงนั่นเสียแล้วใช่ไหม เขาพยายามถามด้วยเสียงที่เป็นปกติไม่ใช่หรอกครับคุณเผ่าพงอยู่ในสภาพเช่นเดียวกับผม น้ำเสียงของเรืองยศบอกความขมขื่นปวดร้าวยังไม่อาจที่จะปิดบังไว้ได้ เอ๊ะเรื่องมันยังไงกันพี่ไม่เข้าใจ เรืองชัยเต็มไปด้วยความงุนงงเรืองยศจึงได้เล่าให้พี่ชายของเขาฟังว่าเขาได้แอบไปได้ยินเผ่าพงขอความรักขวัญยี่หวาเข้าซึ่งขวัญยี่หวาได้ปฏิเสธอย่างสุภาพนุ่มนวลโดยบอกว่าหัวใจของเธอมีเจ้าของเสียแล้ว คุณขวัญยี่หวาบอกกับนายเผ่าพงหรือเปล่าว่าใครคือผู้ชายที่เธอรัก เรืองชัยทำเป็นสอบถามและเพื่อป้องกันการสงสัยของเขาจึงพูดต่อไปว่า หากเธอไม่เอ่ยออกชื่อเธออาจหมายถึงแกก็ได้นะนายเรืองแกอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้ เธอไม่ได้เอ่ยปากตอบเองหรอกครับว่าเป็นใครเธอเพียงแต่รับคำทายของคุณเผ่าพงว่าถูกต้อง ผม ผมน่ะไม่มีหวัง ใครคือผู้ที่นายเผ่าพงทายแล้วคุณขวัญยี่หวารับว่าถูกต้อง พี่ชายถามครั้นแล้วก็ต้องนิ่งอึ้งตะลึงเมื่อได้ยินน้องชายตอบว่า โพธพงศธรครับ โพธพงศธร เรืองชัยอุทานถามด้วยเสียงค่อนข้างดังหลังจากที่เขาหายจากตกตะลึงแล้ว ถูกเลยครับ เรืองยศก้มศีรษะรับคำด้วยเสียงแผ่วๆแกแน่ใจหรือเรืองว่าคุณขวัญยี่หวาตอบปฏิเสธนายเผ่าพงนั่นไปด้วยการยกเอาเจ้าโพดขึ้นมาอ้างว่าเป็นเจ้าของหัวใจของเธอนั้นเป็นความจริง ผมทั้งแน่ใจและมั่นใจเชียวครับพี่เริง อะไรทำให้แกมั่นใจ การที่ผมมั่นใจก็เพราะระยะหลังๆนี้ขวัญยี่หวาไม่เคยพูดถึงคุณโพธอย่างชิงชังและเมื่อวานนี้ผมได้สังเกตเห็นสีหน้าและแววตาของเธอเปลี่ยนแปลงไปเมื่อถูกประภาเย้าถึงคุณโพธว่าเธอกลับมาพักผ่อนที่บ้านคุณป้าชื่นชมก็คงจะเป็นเพราะมีเรื่องอะไรขัดใจกับผู้ปกครองกระมังตอนนั้นผมไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรแต่พอมาได้ยินเธอพูดกับคุณเผ่าพงผมก็กลับเอาเหตุการณ์บางอย่างมาคิดยิ่งคิดผมก็ยิ่งแน่ใจมั่นใจว่าเป็นความจริงขวัญยี่หวากับคุณโพธจะต้องรักกัน เรืองยศอธิบายถึงเหตุผลที่เขามั่นใจว่าขวัญยี่หวารักโพธให้พี่ชายฟังอย่างยืดยาวด้วยเสียงเศร้าๆขวัญยี่หวากับคุณโพธจะต้องรักกัน เรืองชัยท่องทวนอยู่ในใจพร้อมกับเฝ้าเคียดแค้นพยาบาทโพธว่า ไอ้โพดนี่มันช่างเกิดมาเป็นมารเป็นศัตรูความรักของเราเสียจริงไม่ว่าเราจะรักและคิดแต่งงานกับใครผู้หญิงคนนั้นจะต้องไปรักมันเสียทุกครั้งครั้งยุพดีมันก็ได้หัวใจและร่างกายของเธอไปก่อนเราแต่ครั้งขวัญยี่หวานี่เราจะไม่ยอมเช่นนั้นเด็กแสนสวยน่ารักคนนี้จะต้องตกเป็นสมบัติของนายเริงชัยวงโรจน์ไม่ใช่เจ้ามนุษย์หน้าไหนทั้งสิ้น ต่อจากนี้เรืองชัยก็เตรียมใช้ความเจ้าเล่ห์ของเขาอาศัยเรืองยศน้องชายเป็นเครื่องมือด้วยการทำเป็นมองดูน้องชายของเขาอย่างเห็นอกเห็นใจเจ็บร้อนแทนพลางพูดว่า เอาละเมื่อแกมั่นใจเช่นนั้นแล้วแกจะทำยังไงต่อไป ผมจะทำยังไงนอกจากจะสวัสดีกับความรักด้วยความเศร้า เขาพยายามยิ้มเมื่อตอบวงโรจน์ผู้พี่ขยับกายเอื้อมมือออกไปหยิบบุหรี่บนโต๊ะขึ้นมาจุดสูบแล้วก็เอ่ยถามขึ้นอีกว่า หมายความว่าแกเปิดหมวกอำลายอมแพ้เจ้าโพดมันง่ายๆโดยไม่ได้ต่อสู้ พี่เริงคิดว่าผมจะต้องไปต่อสู้อะไรกับเขาอีกในเมื่อผมผมได้แพ้เขาแล้วยังไม่มีประตูสู้ เขาพูดเสียงขมขื่น จะต่อสู้อะไรก็ต่อสู้เอาคุณขวัญยิหวาคืนมานะสิในเมื่อแกรักเธอไม่ใช่หรือ ถูกแล้วครับผมรักคุณขวัญยิหวาแต่ แต่อะไร พี่ชายรีบถามขัดขึ้นก่อนที่เขาจะพูดจบประโยค แต่ผมมองไม่เห็นทางที่จะเอาขวัญยี่หวากลับคืนมาได้ถ้าเธอไม่ได้รักคุณโพธก็เป็นอย่างหนึ่งแต่นี่เธอรักคุณโพธนะครับพี่เริง เรื่องใครจะรักใครไม่สำคัญว่าแต่ตัวของแกเถิดแกยังรักยังต้องการคุณขวัญยี่หวาอยู่หรือเปล่าลองบอกมาสิ เรืองชัยตัดบทด้วยเขาเองไม่ปรารถนาที่จะได้ยินเรืองยศพูดถึงความรักของโพธกับขวัญยี่หวาที่มีต่อกัน ไม่มีผู้หญิงคนไหนอีกแล้วที่ผมจะรักและปรารถนาเท่าขวัญยี่หวา เรืองยศเน้นเสียงตอบ ถ้าเช่นนั้นฉันจะช่วยแก พี่เริงพี่เริงจะช่วยผมได้ยังไงครับ วงโรจน์ผู้น้องละล่ำละลักถามอย่างตื่นเต้นสนใจเขารีบดับบุหรี่ลงในที่เขี่ยแล้วรอคอยคำตอบอย่างตั้งอกตั้งใจฉันช่วยแกได้ก็แล้วกันขอเพียงแต่ให้แกทำทุกอย่างตามคำสั่งของฉันเท่านั้นแกเคยรู้แล้วว่าเจ้าโพดมันเคยแย่งคนรักของฉันไปเพราะฉะนั้นฉันจะยอมให้มันทำกับแกอีกไม่ได้คุณขวัญยี่หวาควรเป็นของแกพี่เริงจะให้ผมทำตามคำสั่งยังไงบ้างน้องชายถามอย่างใจร้อน แล้วฉันจะบอกแกเองข้อสำคัญแกอย่าไปทำรู้ชี้เรื่องที่แกแอบได้ยินมากับคุณขวัญยี่หวาเป็นอันขาด เขาสั่งเสีย ครับ เออแต่พี่เริงแน่ใจหรือว่าจะช่วยผมได้ อ๋อฉันแน่ใจถ้าแกทำทุกอย่างตามคำสั่งของฉัน เรืองชัยตอบด้วยเสียงหนักแน่น เป็นการให้ความหวังแก่น้องชายของเขาดังนั้นเรืองยศจึงรีบรับคำว่าตกลงผมจะทำทุกอย่างตามคำสั่งพี่เริง ขอบใจที่แกทำตามคำสั่งทุกอย่างของฉัน เพราะมันคงช่วยให้ฉันได้เป็นเจ้าของขวัญยี่หวาเร็วยิ่งขึ้นตามที่ฉันเฝ้าฝันฉันไม่มีวันยินยอมให้เด็กคนนั้นหลุดรอดมือไปหรอกเรืองยศ ชายเจ้าเล่ห์รำพึงอยู่ในใจส่วนปากนั้นพูดว่า เป็นอันว่าแกทำใจให้สบายได้แล้วเจ้าโพดไม่มีวันที่จะแย่งขวัญยี่หวาไปจากแกได้ประการสำคัญก็คือฉันอยากจะบอกให้แกคลายกังวลลงบ้างว่าเจ้าโพดไม่มีวันที่จะแต่งงานกับขวัญยี่หวาหรือใครๆได้เพราะมันจะต้องแต่งงานกับพันเพ็ญ จากเหตุผลและการเชื่อมั่นว่าพี่ชายจะต้องช่วยเหลือเขาสำเร็จทำให้เรืองยศผู้แสนซื่อและน่าสงสารสบายใจพร้อมทั้งเกิดความหวังขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ทั้งๆที่ได้เตรียมแผนการช่วงชิงขวัญยี่หวามาจากโพธและเรืองยศน้องชายของเขาเรียบร้อยแล้วเรืองชัยก็ยังอดที่จะหวนคิดถึงพันเพ็ญไม่ได้แม้ว่าเขาจะมีโฉมฉายและไขแสงพยาบาลสาว เหยื่อรายใหม่สำรองรักอยู่ก็ตามหญิงสาวทั้งสองก็ไม่สามารถที่จะผูกใจเขาไว้ให้เลิกคิดถึงพันเพ็ญทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะความตระหนี่หวงตัวของพันเพ็ญนั่นเองก่อให้เขาเพิ่มความปรารถนาในตัวเธอและคิดจะตัดขาดเธอไปก็ต่อเมื่อเขาได้ขวัญยี่หวามาเป็นสมบัติแล้วด้วยเหตุนี้เขาจึงโทรศัพท์ไปขอพบพันเพ็ญและในครั้งนี้เขาได้พูดกับพันเพ็ญสมความตั้งใจ ในเมื่อเธอเป็นผู้มารับสายด้วยตนเองดังนั้นเขาจึงรีบบอกไปเมื่อเกรงว่าเธอจะวางหูโทรศัพท์เสียก่อนว่า คุณเพ็ญใช่ไหมครับนี่ผมเริงชัยพูดคุณกรุณาอย่าเพิ่งวางหูผมมีธุระสำคัญจะพูดด้วย แต่ดิฉันไม่มีเวลา พันเพ็ญบอกมาอย่างปั้นปึงซึ่งทำให้เริงชัยดวงตาเป็นประกายลุกวาวกรามขบกันแน่นก่อนที่จะเน้นเสียงพูดต่อไปว่า ผมจะไม่รบกวนอะไรคุณมากนักหรอกพันเพ็ญและผมคิดว่าคุณอาจจะต้องเสียใจภายหลังหากไม่ยอมเสียสละเวลาเพียงเล็กๆน้อยๆให้ผม อย่าคิดว่าไม่แคร์เพราะคุณกำลังจะแต่งงานอยู่แล้ว โปรดพูดธุระของคุณมา หางเสียงที่พูดของพันเพ็ญสั่นจนเริงชัยจับได้เขาจึงหัวเราะขึ้นเบาๆพลางพูดว่าวันนั้นผมเห็นคุณออกมาจากคลินิกของหมอวิทย์กับอาของคุณผมคิดว่าคุณพันเพ็ญเองก็คงแลเห็นผมเป็นอะไรไปหรือครับที่รักจึงไปให้หมอตรวจ เริงชัยถามเสียงเย้ยในตอนท้ายสาเหตุก็เพราะเมื่อเขาเลียบเคียงถามไขแสงในวันต่อมาเธอได้ผ่าซื่อเล่าให้เขาฟังว่าพันเพ็ญมีอาการเหมือนคนจะเป็นมารดาซ้ำยาที่นายแพทย์วิทย์สั่งจ่ายก็เป็นยาประเภทเดียวกันฉะนั้นเริงชัยจึงแอบเอะใจสงสัยอยู่ในใจว่าหากพันเพ็ญจะมีเด็กแล้วเด็กนั่นอาจเป็นสายเลือดของเขา อ่าการที่มีข่าวว่าโพธจะแต่งงานกับพันเพ็ญนั้นอาจจะเป็นการแก้หน้าก็ได้ใครจะรู้ เรื่องที่คุณพูดนี่ดิฉันไม่เห็นว่ามันเป็นธุระสำคัญยังไง เด็กสาวฝืนใจพูดมาอย่างปั้นปึงทำไมจะไม่สำคัญครับที่รักในเมื่อผมกำลังสงสัยว่าคุณเพ็ญอาจจะให้กำเนิดพยานรักแก่ผมและคุณอาจจะต้องขอความช่วยเหลืออะไรจากผมบ้างก็ได้เพราะฉะนั้นผมจึงอยากพบคุณเพ็ญเพื่อตกลงอะไรกันบางอย่าง แต่ดิฉันไม่มีเวลาสำหรับจะไปพบคุณค่ะพันเพ็ญพูดเสียงสั่นสะท้านพร้อมกับแข็งใจพูดต่อไปก่อนที่จะวางหูลงว่า เออเพราะฉันต้องเตรียมตัวสำหรับที่จะแต่งงานในอาทิตย์หน้า ในวินาทีต่อมาเริงชัยก็ได้ยินหูโทรศัพท์วางลง บอกความปราศจากเยื่อใยในตัวเขาของเด็กสาวผู้นั้นเขาจึงเต็มไปด้วยความขัดเคืองขุ่นแค้นเขากระแทกหูโทรศัพท์ลงอย่างที่ของมันเต็มแรงและคำรามออกมาว่า อวดดีนักแม่สาวน้อยพงศธรเรื่องที่ไขแสงบอกว่าเธอจะแต่งงานกับเจ้าโพดคงเป็นความจริงดีละฉันจะต้องพูดให้เจ้าอาของเธอเจ็บใจว่ามันเก็บของเหลือเดนไปจากฉัน พร้อมกันนี้เริงชัยก็เตรียมที่จะโทรศัพท์ไปเยาะเย้ยโพดในวันที่เขาได้เป็นเจ้าของขวัญยี่หวาอีกผู้หนึ่ง ในที่สุดวันที่วงโรจน์สองพี่น้องรอคอยก็มาถึงนั่นคือวันที่เรืองชัยได้วางแผนการให้เรืองยศนัดขวัญยี่หวารวมทั้งเพื่อนๆของเธอคือมัทนีและประภาให้ไปรับประทานอาหารกันที่บ้านดาวคะนองของเขาเพื่อเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศเพราะเรืองยศนัดกับเด็กสาวทุกคนขณะที่อยู่พร้อมหน้ากันขวัญยี่หวาจึงไม่ได้เฉลียวใจคิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอในวันนี้ทั้งนี้ก็เพราะว่าพอถึงวันนัดหมายเรืองชัยก็ได้ให้เรืองยศไปเที่ยวบอกงดเด็กสาวทุกคนในตอนเช้าโดยอ้างว่าเขากับพี่ชายจะต้องเดินทางไปจัดการกิจธุระสำคัญให้มารดาด่วนขอเลื่อนไปอาทิตย์หน้าซึ่งเด็กสาวทุกคนไม่ติดใจสงสัยอะไรทั้งไม่ได้เฉลียวใจคิดว่าขวัญยี่หวาผู้เดียวที่ไม่รู้การบอกงดครั้งนี้หลังจากที่เที่ยวตระเวนไปตามบ้านเพื่อนของขวัญยี่หวาแล้วเรืองยศก็รีบกลับมารายงานพี่ชายของเขาแต่ยังไม่ทันที่เขาจะพบเรืองชัยเขาก็ถูกมารดาเรียกตัวเข้าไปพบเสียก่อนโดยที่เขาไม่มีโอกาสล่วงรู้ว่านี่คือแผนการที่พี่ชายเจ้าเล่ห์ซ้อนกลเขาเรืองชัยตีหน้าซื่อมองดูน้องชายเดินหน้ายุ่งเข้ามาสุดตัวนั่งเคียงข้างเขาพลางแกล้งถามว่าว่ายังไงเรียบร้อยไหมเด็กพวกนั้นว่ายังไงบ้าง ไม่มีใครว่ายังไงหรอกครับแล้วทำไมแกยังทำหน้าอย่างนั้นล่ะเรือง และก่อนที่น้องชายจะตอบเขาก็เอื้อมมือออกไปตบบ่าเบาๆและกระซิบสัพยอกว่า วันนี้แกควรทำหน้าตาให้มันร่าเริงแจ่มใสหน่อยสิในเรืองอีกไม่กี่ชั่วโมงแกก็จะได้เป็นเจ้าบ่าวแล้วยังไงยังไงแล้วก็อย่าลืมพี่เรืองเสียละแผนการของเราเห็นจะต้องล้มเหลวเสียแล้วล่ะครับเขาบอกหน้าเศร้าเสียงเศร้าอ้าวทำไมล่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะให้ผมไปเก็บเงินกับท่านที่ปากน้ำเรืองยศตอบแค่นี้เองกลับมาทันถมเถเออแกนัดว่าจะไปรับคุณขวัญยี่หวากี่โมง สิบเอ็ดโมงครับนี่เก้าโมงกว่าแล้ว งั้นแกไปรีบเร่งคุณแม่เขาสิแล้วรีบไปรีบมานะ หากสิบเอ็ดโมงแล้วแกยังไม่กลับมาแล้วก็ฉันจะไปรับคุณขวัญยี่หวาไปที่ดาวคะนองเองดีไหมแล้วแกรีบบึงรถไปที่นั่นโดยฉันจะช่วยบอกเธอว่าแกไปรับพวกเพื่อนๆของเธอพอแกไปถึงบอกเธอว่าไปรับแต่แล้วทุกคนออกจากบ้านมาก่อนต่อจากนั้นฉันก็จะแอบชวนตามีกับยายศรีเลี่ยงกลับส่วนเรื่องต่อไปเป็นหน้าที่ของแก